เค
Right, guys, listen up. Good news and bad news.
มาแล้วนะ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่
We got a go from our insider. He hid the thermite and the drill in the server room, but he bailed.
รายการ kingkiller ที วี และ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ ในเกม เกมอะไรวะ
The bank manager's got the key card to get in there.
Payday the Heist
Let's get
และ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับคุณ TikTok
ไอ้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  เรียกวินดีกว่าไหมอ้อ
คุณวินครับ ว่าละโอ้ยชนชนชน หน้าต่างอีกแล้ว
Okay, we've got the vault to the left
เมื่อกี้ก็ชน หน้าต่าง
and the server room upstairs to the right.
อยู่ไหน
เหมือนเหมือนจะปล้นกันไปหลายรอบแล้วที่เนี่ย
เออพ่นมาสามรอบแล้ว ร้านแม่งจะเฮี้ยนหมดละ
I'm in the cafeteria.
เพลงโคตรลังการนะฮาโลวีนอะเอ้ยเจอแล้ว
อยู่ข้างบนใช่ไหมเอ้าหายไปไหนแล้ว เจอละ
เจอเกย์แล้ว
ฮะ
There's the manager.
เจอเกย์แล้ว <laughs>
เกเก
He's fine.
เก เก เปิด เลย
Okay, let's rock and roll.
น
Okay, we got
ี่ไปแล้ว
เออกดดิ
ไปแล้ว
Let's get the drill and the thermite.
วิ่งแล้ว รีบรีบ
Now, use the key card to get inside the server room.
เปิด เปิด
It's on the second floor.
อื้อหือเป็นการปล้นที่รวดเร็ว มาก
I got the drill and one can of thermite.
โดด
Go and set up the drill at the gate.
We're on the clock, people.
เป็นการปล้นที่รวดเร็ว นะครับ
One minute.
เขาว่าดิวเขาว่าดิว
Thirty seconds.
โอ้
ใครมาเล่นปืนฉีดน้ำกันวะน่ะ
Drill mounted.
โอ้ยเวลเก้าแล้วเย่
Hey, Jay, follow me.
หมอบไปหมอบหมอบกูบอกให้หมอบหมอบ
Nobody move.
แต่แจ้งตำรวจนะเว้ย
เฮ้ย สาว
Everybody stay down.
โอเค
Everybody down.
ยิง หา
Got me. They got the goods.
เฮ้ย อย่ายิง civilian ดิ
Everybody's got a medic bag to offer.
ไอ้นี่ยิงมั่วหมดเลยอะ
โอ้พวกจับมัดกันหมดเลย
จับมัดจับมัด
เอาเอาใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเนี่ย
Get down on the ground.
เจ็ดดาว
ไปไหนละไปไหน ละ
Stay where you are.
อ้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกจุก
ยิงยิงยิง
เออ ยิงมัน
เร็วดักรอดักรอ อยู่กับใครอ่ะอยู่กับพี่วิน
Rid of the security footage. I'm activating the network backdoor.
Hey up, James. Come on the
Hold on.
โนโนโนเนมเลือดเหลือน้อยแล้วโนเนม
ground now. Don't you move.
โนโนโนเนมบู
Hey, Huckster, come with me.
โนเนม บู ไม่รู้ตอนนี้ดักอยู่ก่อน ตำรวจจะเพิ่งมานะ มาแล้วโอ้โหพูดทีไรแม่งมาทุกที
เนี่ย พอใครมาน่ะ
The police are on us.
พ่อพ่อมาแล้ว
Out of there. Let them know who's boss.
โอ้ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ โนเนมหายไปไหน ยิงกล้องยิงกล้อง มาละมาละ
อยู่ข้างล่างมันเหงา
มันอยู่ข้างบนกับผมดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาละ โอ้โห ไม่ไหวละอาวุธเบาไม่ไหวละ มาดิ
Police assault coming in about thirty seconds. Access the computer I've marked out for you.
โอ้มาดิ
Use it to erase the security footage.
มาดิพี่ หนูไม่กลัวหนูไม่กลัว
twenty seconds, guys.
อืม มันบ้าง
มาผิดธนาคารแล้ว
เป็นการปล้นที่รวดเร็วเนี่ยรอบนี้โอเค เฮ้ยเดี๋ยวขอดูหน้าพี่วินหน่อยหันหน้ามาดีครับพี่วิน
หล่อ
<laughs> อย่างหล่อ
หล่อเหลา
หล่อลื่นเลย
หล่อลื่น
เป็นการปล้นที่รวดเร็ว
Stay away from the windows!
เฮ้ย sniper
มี sniper นอกหน้าต่างนะคะ
ไหนวะไหน snipe อ่ะ เขาไม่เห็น snipe
ไม่รู้เขาบอกมาอันเนี้ย
เขาบอกมาโอ้โห
They blew out the left wing window.
โอ
This place is Swiss.
้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิมาดิพี่
อุ้ยเยอะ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 
ดักหน้าเนี่ย พี่มาดิครับ
Stay where you are! Stay down! Stay down!
Stay down เลย พี่มาจากไหนครับ โอ้ยยิงกันเอง โอ้โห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  วิ่งก่อนละ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอา
ไหนมาเยอะเงี้ย เอากระสุนหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมาทั้งสอนอเลยปะเนี่ย
Go fill up your ammo!
โอเค เอากระสุนก่อนครับ เอ้ย power drill เสียเดี๋ยวไปซ่อมให้ โอ้โห ซ่อมแม่งแต่ทีแม่งไม่ต้องใช้มือสุดยอดใช้พลังจิตซ่อม
Sniper! Away from the window! Keep drilling, you piece of shit!
ตำรวจ ตำตำตำรวจ มาดิ
โอ้โหขวดเต็มเลยครับตอนนี้
ขวดตำรวจนะครับ
ตื้อตำรวจนะตอนนี้
โอ้ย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  คราวนี้ไม่ใช่ตำรวจนี่ทหารเลยโอ้โหหน่วยสวาทไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยจอแดงเลย โอ้ประตูก็มีมาเข้าเลยตรงหน้าต่างวะเนี่ยตำรวจเนี่ยโอ้ย
โอ้ย ตำรวจอยากเทโอ้ยตกลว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 ก
เอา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 วูบวูบวูบ
ลวกลวก
โอ้ยสน
ใครใครวูบใครวูบ โอ้โหโอ้โห โอ้โห
sniper มา
Drop a medic bag!
นักล่าท้า
โอ้โห
The drill's done.
โอ้โหวูบ
Let's get moving.
โอเคเปิดแล้วไป
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว มีทางลัด
More bankers, huh?
เออ
They got some kind of bulk discount for those motherfuckers?
เพื่อไม่เปลืองกระสุนนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ไปไปเข้าไป เดี๋ยวผมไปวางน้ำมันเอง
To the left.
เฮ้ยอย่าแย่งอื
I'm on it. All right, fire in the hole.
ม
Get out of this
ไม่ใช่แย่งหรอกครับ
มีอีกอันนึง
room fast. Second can of thermite is in place.
เฮ้ยมันขโมยปืนเพื่อนได้เหรอวะ
We're down to fifty percent
เอาวางระเบิดเลยครับพี่
coverage. Keep your eyes peeled for
เออเอากระเป๋ากระสุนมา
วางเลยใครมีกระเป๋ากระสุนผมวางไว้ข้างบนแล้ว
ก็
A few minutes left still.
ใครเอาชิป ใหม่มาไม่ได้เอามาเอากระเป๋ากระสุนมา
เอา กระเป๋ากระสุนวางเลย
วางวางไหนดีวะ
วางข้างในเลยวางข้างใน
I placed an ammo bag over here.
โดก่อนละ
ไปหยิบกระเป๋าอันเก่ามาดิ
หยิบได้เหรอ
เออหยิบไม่ได้พูดไปอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยใครใครขึ้นลิฟต์มา
เอาเอาลิฟต์ลิฟต์
นี่ลิฟต์นี้เลย
ใครใครเขาอุ่นอะไรเนี่ย
เออไมโครเวฟไม่ใช่แล้ว
ทุย
Control the civilian
I've got a medic bag over here.
แสดงว่า civilian แม่งโทรแจ้งตำรวจ
เอิ่มเอิ่ม อ้าวกาม
ไหนคนวะ เดอะคอป
เอิ่ม ลิฟต์โล่ง
ลิฟต์ลงแล้วมึงจะเปิดทำไม ใครร้องใครตะโกน
เฮ้ยใครใครมากรีดวะ
เออ มาดิตำรวจน่ะ
เอิ่ม
Ready up! The police got another assault package.
We're halfway through.
They're ready to be delivered in twenty seconds.
อืมเมื่อไหร่จะมาครับพี่
Ten seconds now.
เออ อยู่ไหนหมดวะ
กูรอจนเหงือกแห้งแล้วครับ มัน control civilian อยู่อะควบคุมคนอยู่อะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาละมาละมาละ
ปะทะละปะทะละ ปะทะละปะทะละ
อยู่ ไหนวะนี่ไงมาแล้วหนึ่งศพ สองศพ
อ้าวพังไปแล้วนี่หว่า
นี่ไงไม่ตายเหรอ
โอ้โห แลมโบ้อุ้ยบัส แลมโบ้ ไม่เป้าไม่เป้า
Oi, James!
ฮัลโหลมีใครอยู่ได้ไหมอ่ะ
Come with me!
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ใครไม่รู้ยิงมั่วละ
อ้าว เฮ้ยนี่ไงสารวัตร
โอ้โห
สารวัตรนักเรียน
สารวัตรมาจากไหนวะ
ไม่เกี่ยวกันเลยสารวัตรนักเรียนอ่ะ
สารวัตรสงสัยมาจากวัดชัวร์
Moment now!
นี่นี่นี่หลบหลบขอบประตู
กระสุน เฮ้ย frame rate ไม่ตกเลยสุดยอดอะ frame rate นี่ค้างอยู่ที่เดิมเลยอะร้อยยี่สิบสุดยอดสไลด์เหรอสไลด์สไลด์เหรอ
อ๋อคือจอค้างเลยฮะ
คิดว่าเท่เหรอสไลด์อะ
Thermite has melted a hole straight into the vault, just as planned. Jump down and grab the cash.
ว่ามันเท่เหรอครับ
Smoke!
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาเอากระสุนก่อน
Look out! Inside.
รอด้วย
Bag on the floor and grab some cash.
กระสุนไม่สนสนเงินก่อนตอนนี้
Bags out! Get the money!
มันหนีมันหนี
โอ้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 ยิงแสกหัวกูเลย เฮ้ยรอด้วยเอาเงินมาให้เราด้วย
Of the vault doors. They will open any second. Be ready.
แย่งแย่ง
มันหนีมันหนี
Get all of it! Sweep this place clean! Woohoo! This is what we
โอ้ย โอ้ยถูกแย่งถูกแย่ง โอ้โหอะไรวะ เอากองนี้ก็ได้ ไม่ได้สักอันเลย
Let's steamroll our way out of this place!
อะไร วะ เวลสิบแล้วครับเวลสิบแล้วเย่เย่เย่
เล็งเล็งบันไดกันเลย
ตำรวจมา ไม่รู้กูวิ่งแล้วอุ้ยเฮีย เฮีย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 เต็มไปหมดเฮียเฮียเฮีย วิ่งหนีตำรวจละ
ไปแล้ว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 หลบหลังตำรวจกัน
อุดมการเดิม อุดมการเดิม
I'm hurt! Somebody drop a medic!
โอ้ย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 แน่นชุดแน่นชุดแน่นชุด
อู้จอจอแดงจอแดงอุ้ยแน่นสุด แน่นสุด แน่นสุดอุ้ยอุ้ยล้มล้ม
โอ้ยโอ้ยใครล่วงใครล่วง โอ้ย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  ช่วยไม่ได้
แต่ฮิวก็ฮิว
I need a medic bag!
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ ยิงแน่นชุดให้หน่อย
โอ้ย แน่น เจอเจอ แน่นชุดที่กรีดอ่ะ
Thanks, pal.
โอ
แน่น้
ยโอ้ยโอ้ยสองตัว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 โอ้โห
แน่นชุดแน่นชุด
โอ้ย
ฮิวแล้ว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 
เอือล่วงล่วงล่วงเขาล่วง ช่วยด้วยช่วยเฮาด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ โอ้ยไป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 ยิงคนไปยิงคน
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้โห จะเยอะไปไหนครับพี่
มานั่งสอนอเลย
ผัดผัดกันล่วง มาโหมาทั้งจังหวัดเลยมั้งเนี่ย
ไม่ล่วงคนเดียวครับ
โอ้แน่นชุดครับแน่นชุดช่วยกูด้วยครับช่วยกูด้วย
งานเมฆ นี่ไงเนี่ยเข้านะ มาเร็วมาเร็วรอรอรอหน้าประตู
แน่นชุด แน่นชุด ไปแล้วไม่รอละ
ปล่อยมันหนีหนีมาหนีมา
กูไม่รอมึงแล้วครับแน่นชุดจะตายแล้วครับ
ไปครับงานวิ่ง
Through the lobby and up to the server room.
วิโลโลปล่อยไปโลปล่อยไป
Straight on.
โอ้ยกระสุนเหลือเจ็ดนัดเวแล้วไง
วิ่ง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 
กระสุนเหลือเจ็ดนัดครับ
Up the stairs!
โอ้โหเสียง
เก็บไว้เก็บเก็บเก็บปืนไว้ฟาดหน้ามัน
เพื่อต้อนรับฮาโลวีนเว้ย
Let's blow a hole in this wall and run like sons of bitches.
วางระเบิด
Get yourselves patched up and get back to the current objective.
โอ้แย่งอะอะไรวะ
Stay back.
โอเค
ปิ๊บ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 
เตรียมระเบิด หันหลังหันหลังให้ระเบิดเราต้องเท่ๆหันหลังให้ระเบิด
ไปแล้ว
ไป ไปไปไป ถ้าเจอแน่นชุดอย่างนี้ทำไงดีอะ
Shit! They're everywhere!
เชียร์แล้วไงกูไม่ได้พูดเลย
อุ้ยเยอะเยอะอุ้ยแน่นชุด
แม่งมาจริงด้วย
แน่นชุดแน่นชุด
มาดิมาดิ
อย่ายิงกูอย่าอุ้ยอุ้ยแน่นชุดยิงล้มเลย
ฝั่งนี้ไม่กลัว โอ้โอ้โอ้ยมันตายแล้วเย่
แน่นชุด ล้มอยู่ล้มอยู่
ช่วยอยู่ช่วยช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยแล้วไอ้คนไม่ช่วยอ่ะ
เวนเวน
Thanks.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช่วยแล้วพ่อหนุ่ม
โอ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Thanks.
ไปแล้ว โอ้ยล้มล้ม
On the ground, people!
ช่วยอยู่ช่วย อยู่
Help me
ช่วยอยู่ โอ้ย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 จะล้มแล้วล้มแล้วชิบหายแล้วไง
Thanks.
ข้างหลัง
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
โอ้โหกิ้งกิ้งกิ้งคิดว่าเท่เหรอ
วิ่ง
คิดว่าเท่เหรอ
Down the stairs.
ช่วยเฮาด้วย เฮาบูอยู่คนเดียว
วิ่ง
Keep going
วิ่ง
ไม่อยู่แล้ว
running
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะหันหลัง รอเฮาด้วย
วิ่ง
Straight ahead. To the left.
เฮากำลังไปโอ้โห
There's our getaway.
รถมารับแล้วเย่กูได้กลับบ้านแล้ว
นี่ไงยิงยิงยิง
เย่เวลสิบเอ็ดโว้ยโอ้ยได้ปืนลูกซองด้วยเย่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  เย่ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการปล้นครั้งนี้แม่ง
โอ้โห
frame rate ตกไปขีดหนึ่ง โอเคเอาแค่นี้พอวันนี้สุดยอด
กาม โอ้โหสิบสี่ละพอพอพอ
มันมันถึงสิบห้านาทีป่าวะ
เลิกเลิก
เลิกเลิกแล้ว